ทุกคนน่ะมันเป็นหนี้บุญคุณตายาย บอกเด็กๆให้รู้ว่าเป็นหนี้อย่างไร มันเป็นหนี้ตายายเพราะว่ามันเกิดเองไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดจากโพรงไม้หรือไม่ได้เกิดจากอะไรล้วนแต่เกิดมาจากบิดามารดาปู่ย่าตายาย เป็นอันว่าเขาให้ชีวิตมา ให้ของมีค่าที่สุดคือชีวิต และยังให้ความรู้ ที่ดีที่มีประโยชน์ทุกอย่างทุกประการ ให้ทารกนั่นนะมันรู้จักทำอะไรถูกต้องดีขึ้นตามลำดับตามลำดับจนเป็นเนื้อเป็นตัว เป็นฝั่งเป็นฝา ยังให้มรดกอีก นี่ขอให้นึกถึงพระคุณของปู่ย่าตายายกันอย่างนี้ ผู้ใหญ่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างและเด็กๆก็จะได้ทำตาม แล้วก็ควรจะบอกกันวันนี้บอกที่วัดนี่ก็ได้บอกที่บ้านก็ได้ว่าไอ้ปู่ย่าตายายมีพระคุณแก่เราอย่างไรไอ้ลูกเด็กๆลูก เล็กๆเนี่ยมันจะได้รู้มันจะได้เข้าใจมันจะได้ตั้งต้นถูกต้อง มันจะได้ รักษา สิ่งที่มีประโยชน์แก่จิตใจอันนี้เอาไว้ ปีหนึ่งทำสักหนหนึ่งสองหนนี่มันไม่ใช่มากมายอะไร ไม่ได้เสียหายไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย จะได้รับประโยชน์เกินค่า แต่เพียงปีละวันสองวันก็ยังเอาไว้ไม่ได้อย่างนี้จะว่าอย่างไงการ มันก็สูญหายไป คนเราก็เลยกลายสภาพเป็นอย่างไรไปเป็นอย่างอื่นไปคือไม่กตัญญูกตเวที ไม่เคารพ ใน ความเป็นคนกตัญญูกตเวที แล้วมันก็กลายเป็นคนคดโกงไม่ซื่อสัตย์เพราะมันไม่กตัญญูมันก็ไม่ซื่อสัตย์ เพราะไม่กตัญญูมันก็ไม่รักษาไอ้สิ่งดีงามที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์เอาไว้ให้ แล้วมันเป็นอย่างไร มันก็จะต้องวุ่นวายไปตามแบบ สมัยปัจจุบัน เอาละเป็นอันว่านี่เป็นประโยชน์ ส่วน พื้นฐาน ประโยชน์ส่วนโลกียะ คือทำให้ เกิด การอบรมที่ดีมีจิตใจที่ดี เพื่อเป็นวัฒนธรรมที่ดีเพื่ออยู่กันเป็นผาสุกเรียกว่าประโยชน์อย่างเป็นโลกียะ อย่างนี้ก็ได้ ทีนี้จะพูดเรื่องที่สองหรืออย่างที่สองคือประโยชน์อย่างสูงสุดขึ้นไปเป็นปรมัตถะ นี่ก็ควรจะทราบไว้ ในฐานะ ที่ว่าเราเป็นมนุษย์ เมื่อเราเป็นมนุษย์ก็ต้องเป็นกันให้ถูกต้อง เป็นมนุษย์กันให้ถูกต้อง ความเป็นมนุษย์นั่นน่ะมันมี สายสัมพันธ์ยืดยาวโยงใยกัน ยืดยาวเหลือที่จะกล่าวได้ ตั้งแต่แรกมีโลกขึ้นมาแล้วก็จนกระทั่งวาระสุดท้าย มีความสัมพันธ์กัน ในมนุษย์ในหมู่มนุษย์ในความเป็นมนุษย์ในสายของความเป็นมนุษย์นั่นนะ สังเกตดูให้ดีๆสิมันมีอะไร มันต้องมีความเป็นบรรพบุรุษ แล้วก็เป็นตัวเองที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็มีความเป็นลูกหลานเหลนที่จะมีไปในโอกาสข้างหน้า หรือจะดูอีกทางก็ดูว่าไอ้คนแต่ละคนละคนนี่ มันก็มีส่วนที่จะเป็นบรรพบุรุษ ในความหมายหนึ่ง แล้วมันเป็นตัวเองในปัจจุบันอยู่ในความหมายหนึ่ง แล้วมันก็เป็นลูกหลาน ของบรรพบุรุษ ถ้าพูดให้มันเข้าใจง่ายก็คือมันเป็นลูกหลานของบรรพบุรุษ ก่อน แล้วมันก็เป็นตัวเองของมันเองแล้วต่อไปมันก็จะเป็นบรรพบุรุษของลูกหลานเมื่อมันแก่เฒ่า พอเราเกิดมาเราก็เป็นลูกหลานของบรรพบุรุษ เราอยู่เป็นตัวเองตลอดเวลาระยะหนึ่งก็เป็นตัวเอง และต่อไปก็กลายเป็นบรรพบุรุษ นี่บอกให้เด็กๆมันรู้ว่าไอ้เด็กๆตัวเล็กๆ ในอนาคตแกก็ต้องเป็นบรรพบุรุษเป็นปู่ย่าตายายของคนชั้นหลัง ให้เตรียมตัวไว้ให้ถูกต้อง ให้เด็กๆมันรู้ว่ามันก็ จะต้องเป็นบรรพบุรุษมันเป็นลูกหลานของบรรพบุรุษ แล้วมันเป็นตัวมันเองแล้วมันก็จะต้องเป็นบรรพบุรุษของคนที่ จะตามมาทีหลัง เด็กๆเขาก็คงจะ นึกกระสับกระส่ายว่าตัวเราก็เป็นบรรพบุรุษ เตรียมตัวไว้สำหรับเป็นบรรพบุรุษสิ เพราะมันเป็นจริงอย่างนั้นนี่ก็เห็นกันอยู่ เกิดมาเป็นเด็กๆก็มีบรรพบุรุษถ้าเกิดมาแล้วมาเป็นตัวเองอยู่พักหนึ่งไม่เท่าไรก็เองก็กลายเป็นบรรพบุรุษของลูกหลานที่ตัวเองเกิดเขาออกมา การเป็นบรรพบุรุษก็ดีเป็นตัวเองก็ดีเป็นลูกหลานก็ดีมันมีครบอยู่สามขั้นตอน ในบุคคลคนหนึ่งหนึ่ง จงเตรียมตัวที่จะเป็นให้ถูกต้องทั้งสามขั้นตอน นี่จะมีประโยชน์มาก